ครับบ่ว่าสิเขาไปนั่งสิไปห่มได้ง่ายๆเลยนะครับห่มเหลือง มันต้องผ่านร้อนนะครับผ่านหนาวผ่านอะไรต่างๆนะครับผ่านอะไรต่างๆนะครับผ่านอุปสรรคใดๆทั้งปวงนะครับที่สิไปห่มเหลือง อุปสมบทได้สำเร็จนะครับ มันต้องมีมารนะครับมันต้องมีมาร
บ่ได้ใส่เทียนคืองอลง
ขัดขวางผจญแต่มารนั่นก็บ่สามารถที่เอาชนะเฮาได้นะครับถ้าบุญเฮาฮอด
เทียนมันคืองอ
บุญเฮาถึง นะครับผ้าเหลืองที่สิตั้งใจไว้นะครับนี่ผมบอกไปนี่ก็คือบอกตามที่
ลงแล้ว
อดีตสมัยพญาพ่วง
ที่เหลือ
นะครับเราเคยบอกนะ
ที่เหลือ
ลงไปแล้วตอนคารวะ
ครับมันมีความหมายแบบนั้นนะครับ
เอาไม่ได้เขียนเลยก็ยิงเลย
เปล่าแห้ง
เป่าแห้งอย่าว่าท่านจะเป็น
เท่าที่ผมจำได้เท่าที่ผมคลุกคลี
บอกมันเขียนดูแล้วนะก็เลยมาเขียน
นะครับกับเรามานะครับมันมีความหมายของมัน นะครับ
ไม่ได้มึงใหม่
<laughs> โอ้น้องไส้ตัดผมให้คือนิ่มแท้นายตัดให้อ้ายนิ่มเสียเหลือเกิน <laughs> นิ่มมากๆลอยตั้งหากเด้น้องไส้ก็ได้ นะครับน้องก็รอ เดี๋ยวอนาคตเพิ่นก็คงสิมี อุปสมบทคือจังอายเพิ่นคือกัน นะครับดีใจกับพ่อโสพลนะครับเด้อนะครับยินดีกับพ่อโสพลจำเริญ
เอาบ้านในอันนี้ คนอันนี้
นะครับกับคุณแม่อุดรวิรุณพันธ์
เงินบ้านในใส่ บ้านในใส่ซองนี่แต่ว่า
พ่อสันวิรุณพันธ์นะครับแล้วก็ทั้งพ่อ
เอาบ้านในใส่ซอยงานดอก
พวงจำเริญนะครับแม่บุรีจำเริญ
บ่ ว่ามันมีหยากินอยู่
เมื่อนี้เฒ่าแก่เด้อเฒ่าแก่
ก็วุ่นวายจะไปเกี่ยวหยา
สุพจน์จำเริญนะครับ
คือไปเกี่ยวหยาก็เด้อคุณว่า
ได้มาปลงผม
ไปเกี่ยวรอเงื่อนที่ไม่มั่นแล้ว
นะครับ เป็นสักขีพยาน ในการอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านเฒ่าแก่โสพล ท่านเฒ่าแก่สุพจน์นะครับ ก็ได้มาร่วมงานนำนะครับนั่นแหละคือตัวหลัก
หนักตัดผมหนักเออ
นะครับ ตัวหลัก
<laughs>
ผู้หนึ่งที่กันนะครับ ครับก็เรียนเชิญนะครับเด้อนะครับญาติพี่น้องตามประเพณีไอเหรียญเจ้ายังไงเด้ <laughs> กำนันเบิ่งไอเหรียญเด้อ ให้แบบสะอื้นนี่บ่เอาน้ำเลย เดี๋ยวหมูสิออกน้ำ <laughs> บวชไอ้ที่จังไอเหรียญให้เอาจริงเอาจังเลยเด้ เออ
โอ้ย เสียน้ำแข็งไปน้ำให้นางหมดแล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะครับ ไอเหรียญมาพี่ไอเหรียญมาพี่ มันเจ้าน้ำตาไหลยังมาหาข่อยดิ โอ้ยไอเหรียญนี่เราซึ้งในอัน รถพระธรรมอีหลีเด้ไอเหรียญนี่ สาธุสาธุเด้อนะครับบุญบารมีพี่น้องมา
ว้า
ร่วม
คือเห็ดบ่คือหมูเนาะอาทิตะนี่เนาะ
นะครับหรือว่ามา ร่วมมือนะครับมาให้กำลังใจในงานอุปสมบทในครั้งนี้นะครับสาธุบุญนะครับให้พี่ให้น้องทุกคนทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ
โอ้ โอ้ หลายวิชาบ่คือหมู
นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตลอดไปตลอดทุกคนนะครับเด้อนะครับ เสีย นะครับทั้งลุงเสียจินดานะครับสิงห์ถ้ำนะครับหรือเฒ่าแก่แหล่ของเฮานั่นล่ะในนามขออภัยนะครับเด้อใส่ในนามของพี่น้องเอิ้นง่าย <laughs> อีกผู้หนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญ นะครับของการอุปสมบทของลูกหลานของเฮาในครั้งนี้นะครับก็สิมีทั้ง เฒ่าแก่สุพจน์จำเริญนะครับพร้อมกับครอบครัวนะครับแล้วก็มีทั้งแม่ใหญ่นกแก้วนะครับที่บ่ถิ่มบ่ลืมงานต่างๆของบัตรขามเฮานะครับเห็นหน้าของเรามาซอยทุกงาน นะครับตลอดจน ทั้ง หัวหน้า <laughs> กีฬาคมนะครับหัวหน้ากีฬาคมสิงห์ธรรมนะครับของเฮานะครับ ได้มาร่วมปลงผมนาคน้ำกันนะครับในครั้งนี้นะครับขอบุญกุศลที่พี่น้องนะครับมาหอดมาถึง หรือว่ามาแสดงความยินดี